ผลงานเข้าใหม่วันพุธนะ มีสามชิ้น มีของอาจารย์อะไรบ้าง ไปดู เริ่มจากไซส์จิ๋วก่อนละกัน เบี้ยจิ๋วลูกนี้เป็นเบี้ยแก้จิ๋วหุ้มเงิน ยุคต้น หลวงพ่อสืบวัดสิงห์นะ ก็จะมีเศียรหนุมาน แล้วก็มีรอยจานชัดเจน ข้างๆก็ยุคต้นก็จะเป็นยันตัวนะนะสองแถบ ข้างหลังก็จะเป็นยันของทางสายวัดกลางนั่นแหละ เป็นพวกตัวเทาะต่างๆ ขนาดเล็กกำลังดีเด็กและผู้หญิงใช้ได้ รายการที่สองเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้ว เบี้ยแจ้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้ว เป็นเบี้ยยุคปลายปีการสร้างประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปลายๆนะ ห่วงเป็นห่วงทองแดง เดี๋ยวซูมให้ดูลัก ลูกนี้ก็ลักออกแดงๆแล้วนะ ลักแห้งๆ ออกแดงๆ ลักสภาพสวยๆ ประหลอดวิ่งดีนะลูกนี้นะ นี่สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยสมบูรณ์ เบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางลูกแรก เดี๋ยวไปดูอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ลูกสุดท้ายก็เป็นห่วงทองแดงเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นตัวท็อป เป็นเบี้ยปีสี่แปดต่อโค้ด นี่นะ เป็นเบี้ยยอดนิยม เป็นรุ่นที่เขานิยมเล่นหากันนั่นแหละ เป็นเบี้ยต่อโค้ดปีสี่แปด หลวงปู่เจือ โลกนี้รักสวยแดงๆ ที่ห่วงก็จะต่อโค้ดฝั่งละตัวนะ อันนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งละตัว ลักจัดจ้านลูกนี้ ลักแดงๆ แห้งๆ นี่นะ